มาตรงนี้เลยค่ะ ที่จะมาอวดกันก็คือด้านหลังปิ๊กเลยค่ะ โต๊ะอาหารเมนดูซ่าค่ะลูกค้า เห็นแวบแรกก็สะดุดตาแล้วใช่ไหมคะ จะบอกว่าไม่เหมือนกับทุกชุดที่เอามาโชว์เลย เป็นโต๊ะกลมนะคะ ตัวนี้ ความหรูของเขานะคะ ปิ๊กให้ 100% เลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้หรือตัวโต๊ะ อันนี้เป็นงานไม้จริงทั้งหมดเลยค่ะลูกค้า ส่วนตัวเก้าอี้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวซูมให้ชัดๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเก้าอี้ทรงหลุยจริงๆเลยนะคะ ลูกค้า แกะสลักด้วยไม้จริงทั้งตัวเลยค่ะลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะตัวเล็กตัวใหญ่นั่งได้หมดค่ะ แล้วส่วนหนังของเขานะคะ ปิ๊กใช้เป็นหนังไมโครไฟเบอร์ค่ะ เกรดพรีเมียมนะคะ เหมือนเทียบเท่าหนังแท้เลยค่ะ ความยืดหยุ่นหรือความละมุนคล้ายกันมากค่ะลูกค้า โอ้รายละเอียดแต่ละจุดนะ เขาใส่ไปเต็มๆเลยนะคะ ลูกค้า เก้าอี้ว่าสวยแล้ว เรามาดูขาโต๊ะค่ะลูกค้า ตัวนี้แกะสลักทั้งตัวเลย ก็เป็นไม้จริงเหมือนกันค่ะ ถึงบอกว่าตัวเนี้ยพิเศษไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ แล้วหินของเขานะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยตัวเนี้ย signature ของเขาเลย หินของเขาเหมือนหินหยกมากลูกค้า เงาวาวมาก ทั้งๆที่จะเป็นหินสังเคราะห์นะคะ แต่เป็นเกรดพรีเมียมค่ะ
Just me in a lonely city, in the middle of the noisy streets, never ending. Then I saw you out there.
เป็นไงบ้างคะลูกค้า เห็นไปแล้วทั้งหมดทั้งชุดนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ ทักหาปิ๊กได้เลย หรือวิดีโอคอลมาคุยได้ ติดตามหน้าเพจได้ค่ะลูกค้า ยังไงเดี๋ยวปิ๊กใส่รายละเอียดเพิ่มเติมให้ใต้ลิงก์นี้เลยนะคะ ทักกันมานะคะ สวัสดีค่ะ